เรามาดูโจทย์ตัวอย่างเกี่ยวกับสมการแก๊สในอุดมคติกันนะคะ สมมุติว่าเรามีแก๊สชนิดหนึ่งอยู่ในภาชนะ และมีความดัน สาม เอ ที เอ็ม และมีปริมาตร เก้า ลิตร เราจะเขียนเอาไว้ตรงนี้นะคะ V เท่ากับ เก้า ลิตร คำถามคือถ้าปริมาตรของแก๊สเปลี่ยนจาก เก้า ลิตรไปเป็น สาม ลิตร ความดันของแก๊สจะเป็นเท่าไหร่นะคะ จากสมการแก๊สในอุดมคติ สิ่งสำคัญสำหรับการคำนวณปริมาณต่างๆเหล่านี้ก็คือ อุณหภูมิจะต้องคงที่นะคะ การที่เราเปลี่ยนปริมาตรต้องทำแบบอุณหภูมิคงที่ค่ะ จากสมการแก๊สในอุดมคตินะคะ ถ้าเรามีอนุภาคจำนวนหนึ่งที่มีพลังงานจลน์ค่าหนึ่งและให้ความดันกับผนังภาชนะที่บรรจุ ถ้าเราทำให้ภาชนะที่บรรจุลดลง เรายังคงมีจำนวนอนุภาคเท่าเดิม ค่า n ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ พลังงานจลน์เฉลี่ยก็จะไม่เปลี่ยน มันก็จะชนผนังบ่อยขึ้น ดังนั้นถ้าเมื่อเราทำให้ปริมาตรลดลง ความดันก็จะเพิ่มขึ้น คราวนี้เราลองมาดูวิธีการคำนวณค่ากันจริงๆนะคะ จากสมการแก๊สอุดมคติ ความดันคูณปริมาตรเท่ากับ เอ็น อาร์ ที จำนวนของอนุภาคของเราลดลงหรือเปล่า ถ้าเราทำให้ปริมาตรลดลง คำตอบก็คือจำนวนไม่ลดนะคะ เรายังมีจำนวนอนุภาคเท่าเดิม เราแค่ลดขนาดปริมาตรลงนะคะ N กับ R ก็จะไม่เปลี่ยน และอุณหภูมิก็จะไม่เปลี่ยนด้วย ดังนั้น พี วี ตรงนี้ก็จะเท่ากับ เอ็น อาร์ ที และความดันคูณปริมาตรใหม่ของเรา ขอเรียกตัวนี้ว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น วี สอง เราจะหาว่า พี สอง เป็นเท่าไหร่นะคะ เรารู้ว่า พี หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น อาร์ ที และเนื่องจากอุณหภูมิและจำนวนโมลคงที่ ดังนั้น พี สอง คูณ วี สอง ก็จะเท่ากับ เอ็น อาร์ ที เช่นกัน ถ้าอุณหภูมิคงที่ค่านี้ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ ดังนั้น พี หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง ก็จะเท่ากับ พี สอง คูณ วี สอง พี หนึ่ง เป็นเท่าไหร่นะคะ เป็น สาม เอ ที เอ็ม นะคะ ก็จะได้ สาม คูณกับ เก้า นะคะ เราควรเขียนหน่วยด้วยก็จะเป็น สาม เอ ที เอ็ม คูณ เก้า ลิตร พี สอง คูณ สาม ลิตรนะคะ ถ้าเราหารทั้งสองข้างของสมการด้วย สาม ลิตรกับลิตรก็จะตัดกันไป เราก็จะได้ เก้า เอ ที เอ็ม ซึ่งมันก็จะดูสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เมื่อเราลดปริมาตรลง สองส่วนสาม หรือเราทำให้ปริมาตรเล็กลงเป็น หนึ่งส่วนสาม ของปริมาตรเดิม ความดันก็จะเพิ่มขึ้น สาม เท่า ข้างบนนี้คูณ สาม ข้างล่างนี้คูณ หนึ่งส่วนสาม นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับสมการแก๊สในอุดมคติ ถ้าอุณหภูมิคงที่ ความดันคูณกับปริมาตรก็จะคงที่ด้วย เราก็ยังสามารถไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะคะ ถ้าเราเอาสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที มา เรารู้ว่าค่า N ไม่เปลี่ยน แต่และค่า R ก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วด้วย ดังนั้นถ้าเราหารทั้งสองข้างของสมการด้วย T ก็จะเท่ากับ เอ็น อาร์ นะคะ ซึ่งเราจะบอกว่ามันเท่ากับค่าคงที่ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ของระบบใดๆก็ตามที่เราสนใจ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนจำนวนโมเลกุลข้างใน ถ้าเราเริ่มจาก พี หนึ่ง วี หนึ่ง และอุณหภูมิค่าหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะเท่ากับค่าคงที่ และถ้าเราเปลี่ยนค่าใดค่าหนึ่งในนี้ เราก็จะได้ว่า พี สอง วี สอง หาร ที สอง เท่ากับค่าคงที่เช่นกัน เพราะฉะนั้นสองข้างนี้ก็จะเท่ากันนะคะ สมมุติว่าเรามีความดันเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม และเรามีปริมาตร สาม ลูกบาศก์เมตร อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งตรงนี้ก็จะเขียนเป็นเซลเซียสนะคะ เพื่อที่คุณจะจำได้ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินก่อนนะคะ ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด บวก สองเจ็ดสาม ก็จะได้เป็น สามร้อย เคลวิน เราลองมาดูว่าอุณหภูมิอันใหม่จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ถ้า พี สอง เท่ากับ สอง เอ ที เอ็ม ความดันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ และสมมุติว่าปริมาตรลดลงเป็นหนึ่งลูกบาศก์เมตร ดังนั้นปริมาตรก็น้อยลงไปครึ่งหนึ่ง และความดันก็เพิ่มครึ่งหนึ่ง เราลองให้ปริมาตรของเราลดไปอีกนะคะ ไม่เอาดีกว่า เราให้ความดันของเราเพิ่มขึ้นดีกว่านะคะ ให้ความดันเป็น ห้า เอ ที เอ็ม นะคะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ และเราได้สมการมาแล้ว เราก็จะได้เป็น สอง หารด้วย สามร้อย เท่ากับ ห้า หารที่สอง ก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ สอง ที สอง ดังนั้นเราหารทั้งสองข้างของสมการด้วย สอง เราก็จะได้ ที สอง เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เคลวิน มันสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ถ้าเราเพิ่มความดันและเราลดปริมาตรที่อุณหภูมิคงที่ หรือว่าเรามองว่าถ้าเราเพิ่มความดันให้สูงมากกว่าเดิม เมื่อเราลดปริมาตรความดันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ห้า เท่าจาก หนึ่ง เอ ที เอ็ม เป็น ห้า เอ ที เอ็ม เราลดปริมาตรลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ทำให้ความดันเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สูงขึ้นมาก เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เคลวิน อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น สอง เท่า เพราะฉะนั้นความดันเลยเพิ่มเป็น ห้า เท่านะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาแล้วเกี่ยวกับอุณหภูมิ และความดันมาตรฐานค่ะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ อุณหภูมิและความดันมาตรฐาน ขอลบตรงนี้ด้วยนะคะ อุณหภูมิและความดันมาตรฐาน แม้ว่ามันจะเรียกว่าอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน หรือ เอส ที พี ย่อมาจาก Standard Temperature and Pressure แต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะคะ เราลองมาดูความหมายจากวิกิพีเดียนะคะ เราจะพบเห็นได้บ่อยในวิชาฟิสิกส์ค่ะ ว่าอุณหภูมิมาตรฐานก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน และความดันมาตรฐานคือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม และจากวิกิพีเดียก็จะเขียนไว้ว่าเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามสองห้า กิโลปาสคาลนะคะ หรือมากกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปาสคาล ปาสคาลก็คือ หนึ่ง นิวตันต่อตารางเมตร เรื่องทั้งหมดนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือหน่วยนะคะ ค่าเหล่านี้เป็นค่ามาตรฐานต่างๆ ขึ้นอยู่กับองค์กรที่ตั้งขึ้นมา ซึ่งก็มีค่าที่แตกต่างกันออกไป สมมุติว่าเราเลือกค่านี้เป็นอุณหภูมิและความดันมาตรฐานนะคะ เราสมมุติว่าอุณหภูมิเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียส ซึ่งก็จะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน และความดันเท่ากับ หนึ่ง atmosphere หรือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ซึ่งก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามสองห้า หรือ สามส่วนแปด กิโลปาสคาล คำถามก็คือ ถ้าเรามีแก๊สในอุดมคติที่อุณหภูมิและความดันมาตรฐาน ปริมาตร หนึ่ง ลิตร เราจะมีแก๊สกี่โมลคะ หรือถ้าจะถามว่า หนึ่ง โมลเท่ากับกี่ลิตร สมมุติว่า n เท่ากับ หนึ่ง โมล สมมุตินะคะ ว่า n เท่ากับ หนึ่ง โมล ปริมาตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเรามีแก๊ส หนึ่ง โมล มันก็คือเรามีแก๊ส หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล มีความดันเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม และอุณหภูมิเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน เราก็จะใช้สมการของแก๊สในอุดมคตินะคะ P เท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หนึ่ง คูณปริมาตรที่เรากำลังจะหานะคะ เท่ากับ หนึ่ง คูณ R อุณหภูมิก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เราก็จะแทนค่าที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ ซึ่งอุณหภูมิก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม อุณหภูมิอยู่ในหน่วยของเคลวินนะคะ แล้วตัวนี้อยู่ในหน่วยของโมล เราอยากได้ปริมาตรในหน่วยของลิตรนะคะ เราจะใช้ R ค่าไหนดีคะ เราใช้หน่วย เอ ที เอ็ม แล้วเราอยากได้ปริมาตรเป็นลิตร แล้วเราก็มีโมลกับเคลวิน เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นะคะ นี่ก็เป็น หนึ่ง ปริมาตรก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน และ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีแก๊สอะไรก็ตามที่มีอุณหภูมิมาตรฐาน ซึ่งก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส หรือจุดเยือกแข็งของน้ำ ซึ่งก็จะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินด้วย และเรามีแก๊สนั้น หนึ่ง โมล และความดันของมันเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ดังนั้นแก๊สนั้นก็จะต้องมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะคะ และถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันเท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร เราก็เอา ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร คูณกับ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร หารด้วย หนึ่งพัน ลิตร หนึ่งพัน ลิตร อาจจะดูเหมือนเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นเพราะลูกบาศก์เมตรมันใหญ่อะนะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสี่ ลูกบาศก์เมตรค่ะ ถ้าเรามีแก๊ส หนึ่ง เอ ที เอ็ม หนึ่ง โมล และอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ซึ่งนี่ก็จะเป็นค่าที่มีประโยชน์ที่จะจดจำเอาไว้นะคะ เรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าแก๊ส สอง โมลที่อุณหภูมิและความดันมาตรฐานจะมีกี่ลิตร เรารู้ว่า หนึ่ง โมลเท่ากับเท่านี้ ดังนั้น สอง โมลก็แค่คูณ สอง เข้าไป เพราะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ก็จะเพิ่มขึ้น สอง เท่า อย่างอื่นก็จะเป็นค่าคงที่หมด ความดันคงที่ ดังนั้นถ้าโมลคูณ สอง ปริมาตรของมันก็จะคูณ สอง หรือถ้าเราลดจำนวนโมลลงครึ่งหนึ่ง ปริมาตรก็จะลดลงครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ ดังนั้นค่าปริมาตรของแก๊สที่อุณหภูมิและความดันมาตรฐานจะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร จึงเหมาะที่จะจำเอาไว้ก่อนค่ะ